สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดู วิธีการเพิ่ม พลังงาน เพิ่มพลัง ใจ เพิ่มพลังกายให้คุณเนี่ย ไปถึงเป้าหมายของคุณหรือว่า ไป บรรลุเป้า ความสำเร็จ นะคะของคุณนะคะ ให้คุณเนี่ย ตั้งเป้าหมายว่าคุณต้องการอะไรมีอะไร ก่อนนะคะ โดยที่คุณเนี่ย จะต้องเขียน ทั้งหมด 7 ด้านด้วยกันนะคะ ก็คือ ให้คุณเนี่ย ให้คุณเอากระดาษกับปากกามาก่อนนะคะ คลิปนี้เตรียมกระดาษกับปากกานะคะ <laughs> มาทำกระบวนการกัน อันนี้เป็นกระบวนการของแจ็คแคนฟิลด์ที่แบบว่าเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดในโลกเลย มา อันเนี้ยเป็นกระบวนการที่ทำให้คนเนี่ยไปถึงเป้าหมาย เพราะว่าบางคนเนี่ย บอกว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วทำไมแบบมันยังไม่สำเร็จสักทีวะไอ้ด้านนี้ก็แบบความสัมพันธ์ทำไมมันแย่จังเลยวะ ทำไมช่วงนี้แบบ เมียมันชวนทะเลาะ บ่อยจังเลยวะหรือว่า ผัวชวนทะเลาะบ่อยทำไมผัวมันกินแต่เหล้าทำไมผัวไม่กลับบ้าน อะไรแบบนี้เป็นต้นนะ เรามาเขียน7ด้าน7เป้าหมาย ด้วยกันนะคะ อันเดี๋ยวจะบอกว่าแต่ละด้านมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้เขียนเป็นตาราง ตัวทีนะคะ ถ้าใครเรียนบัญชีก็คงจะเคยเรียนตัวทีนะตาราง Trial Balance มา 7 ด้านนะคะ ให้คุณเขียนทั้งหมด 7 ด้าน แต่บางที่บางอาจารย์ บางโค้ชบางอาจารย์อาจจะ 8 ด้านนะ แต่ว่า วันนี้เราเอา 7 ด้านกันก่อนนะ เอาง่ายๆก่อนนะ 7 ด้าน เอาอันแรกก่อนนะ 2 4 6 7 อันแรกก็คือเป้าหมายส่วนตัว นะคะเอาตีตารางมาก่อนนะ ตารางเป้าหมายส่วนตัว ด้านซ้ายเนี่ย ให้เขียนสิ่งที่ไม่ต้องการนะคะ ส่วนด้านขวาให้เขียนสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ เขียนหัวข้อเป้าหมายส่วนตัวแล้วก็เขียนปุ๊บตารางออกมา ข้างซ้ายเขียนฉันสิ่งที่ฉันไม่ต้องการ ด้านขวาเขียนสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆนะคะ เป้าหมายส่วนตัวก็อย่างเช่น สิ่งที่คุณต้องการเป็น สิ่งที่คุณต้องการทำ สิ่งที่คุณต้องการจะมี นะคะ ตารางถัดไปก็ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ก็เขียนตารางเหมือนกัน ข้างซ้ายสิ่งที่ฉันไม่ต้องการ ข้างขวาก็คือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ ความสัมพันธ์เนี่ยก็อย่างเช่น เพื่อน ครอบครัว คนรัก เพื่อนร่วมงาน บอส หัวหน้านะคะ ตารางต่อไปนะคะก็คือสุขภาพและร่างกาย ข้างซ้ายก็เขียนเหมือนเดิมสิ่งที่ฉันไม่ต้องการ ข้างขวาก็เขียนสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ สุขภาพและร่างกายก็อย่างเช่นความผาสุก ความฟิต รูปลักษณ์ทางกาย ผิวพรรณ หน้าตา ความสูง ความหล่อ ความสวย อะไรก็แล้วแต่นะคะ เกี่ยวกับร่างกายของคุณนะ ตารางต่อไปก็คืออาชีพและการศึกษา เขียนหัวข้ออาชีพและการศึกษาไว้ข้างบน แล้วก็เขียนตัวทีตารางตัวที ข้างซ้ายเขียนสิ่งที่ฉันต้องการ ข้างขวาคือเขียนสิ่งที่ฉันไม่ต้องการ เอาใหม่ สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆนะคะ ข้างซ้ายเขียนสิ่งที่ฉันไม่ต้องการ ข้างขวาเขียนสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆนะ อาชีพและการศึกษาก็อย่างเช่น อาชีพ สถานศึกษา เป้าหมายทางการงานนะคะ เขียนว่าคุณอยากทำอาชีพอะไร อยากเรียนที่ไหนนะคะ ตารางถัดไปนะให้คุณเขียนนันทนาการนะคะ ข้างซ้ายเขียนสิ่งที่ฉันไม่ต้องการ ด้านขวาเขียนสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ นันทนาการก็อย่างเช่น กีฬา งานอดิเรก ความสนุกสนาน วันหยุดพักผ่อนนะคะ อีกรอบนะ นันทนาการอย่างเช่นกีฬา งานอดิเรก ความสนุกสนาน วันหยุดพักผ่อนนะคะ ด้านที่6นะคะ หัวข้อเขียนเรื่องการเงินนะคะ ด้านซ้ายเขียนสิ่งที่ฉันไม่ต้องการ ด้านขวาเขียนสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆนะคะ การเงินก็อย่างเช่น รายได้ เงินเก็บ การลงทุน เงินออม ค่าใช้จ่าย นู่นนี่นั่นนะคะ อันต่อไป อันสุดท้าย ด้านสุดท้ายก็คือการให้กับสังคมนะคะ ให้เขียนตารางนะคะ สิ่งด้านซ้ายสิ่งที่ฉันไม่ต้องการ ด้านขวาเขียนสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆนะ การให้กับสังคมก็อย่างเช่นการกุศล การบริการสาธารณะ การ แบ่งปันการ เขาเรียกว่าอะไรให้ทานหรือการทำบุญ หรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการให้กับสังคมนะคะ ให้คุณเนี่ยตั้งใจเขียนนะคะ เขียนแบบ ด้านละหน้าสองหน้าก็ได้นะ แล้วแต่ที่คุณจะนึกออกนะ แล้วก็ให้ใช้สมาธิในการเขียนนะคะ เดี๋ยวจะให้ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น ด้านความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์แบบโรแมนติกในฝันของฉัน ด้านซ้ายสิ่งที่ฉันไม่ต้องการอย่างเช่น สามีหรือแฟนที่ดูทีวีตลอดวันหยุด และด้านขวาก็อาจจะเขียนสามีที่มีความสุขกับรูปแบบชีวิตที่กระตือรือร้นก็คือสามีที่ขยันทำงานนะ แล้วก็ อีกอันนึงนะคะ สิ่งที่ฉันไม่ต้องการนะคะ ก็คือสามีหรือแฟนที่ สูบบุหรี่ดื่มเหล้า สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆก็คือ สามีหรือแฟนที่ใส่ใจกับสุขภาพของเขา นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะ สิ่งที่ฉันไม่ต้องการนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ สามีหรือแฟนที่ขี้โมโห หรือเป็นคนที่ ขี้หงุดหงิดโมโหร้าย เป็นคนอันตราย เป็นบุคคลอันตราย นะคะ สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ คุณก็อาจจะเขียน สามีหรือแฟนที่ใจดีและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น นะคะ เมื่อคุณเขียนทุกด้านเสร็จแล้ว ทั้ง7ด้านทั้ง7ตารางนะ ให้คุณเนี่ยกากบาทด้านซ้ายเนี่ย ทิ้งไปเลย นะคะ กากบาทฆ่าทิ้งฉันไม่เอาแล้วฉันจะทิ้งมันไปฉันรับแต่สิ่งดีๆด้านขวานะคะอาจจะ พอขีดค่าเสร็จคุณก็อาจจะพับแล้วก็ฉีกทิ้งหรือเผาทิ้งไปเลยก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มพลังหรือว่าเพิ่มขีดความสามารถในสิ่งที่คุณอยากจะได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องความสัมพันธ์เรื่อง สิ่งที่คุณอยากจะมีอยากจะได้เรื่องสุขภาพอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้มันเหมือนกับ เป็นการ ปลดล็อก จิตใต้สำนึกคุณเลยแหละเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยพอคุณตั้งใจเขียนออกมาจริงๆนะคุณก็ อาจจะไม่รู้ตัวนะคุณทำบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณไม่ต้องการแต่ มันได้มานะ แล้วลองเอาไปทำดูนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามขอบคุณทุกคนที่กดแชร์ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจหรือว่าทักทายหรือว่า มาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ที่การได้แชร์ข้อมูลความรู้ให้กับทุกคนไปในแต่ละคลิปแต่ละวันนะคะ ก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีค่ะ ทุกคนคู่ควรกับความรักที่ดีชีวิตที่ดีนะคะ บ๊ายบาย